คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้ที่เขาบอกว่าเป็นการหึงโหดสรุปใช่หรือเปล่าแล้วตัวสามีเป็นคนทำจริงหรือไม่
ครับโหดมากนะถ้าเป็นจริงอ่ะ
ใช่แล้วเจ้าตัวปฏิเสธนะไม่รู้เรื่องนอนอยู่ข้างกันแท้ๆแต่ไม่รู้เรื่อง
ครับ คุณผู้ชม เพราะผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตเพราะถูกระเบิดปิงปองยัดปากจนตุ้ม
เฮ้ย ใช่แล้วตายสิคะ
ครับ
นะคะเพราะจุดชนวนด้วยค่ะบึ้มสนั่นเลยแต่สามีบอกนอนอยู่ข้างๆแท้ๆไม่รู้เรื่องไม่ได้ยินเสียงเหตุการณ์นี้หลังที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.นะคะในท้องที่ค่ะอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่หมู่ 4นะคะบอกว่ามีคนเสียชีวิตเป็นสาวใหญ่ชื่อนางลีนค่ะอายุ53ปีเธอเป็นชาวไทยใหญ่ด้วยนะคะเสียชีวิตในบ้านนั่นแหละค่ะสภาพศพเนี่ยขออภัยคุณผู้ชมใบหน้าเนี่ยของคนตายแผลเนี่ยเวอะหวะเลยค่ะโดยเฉพาะที่ปากเนี่ยมีบาดแผลแบบฉีกขาดเป็นทางยาวฟันหลายซี่กระเด็นตกเกลื่อนบนที่นอนเลยนะคะข้างๆศพเองไปเจอเศษระเบิดปิงปองที่จุดชนวนแล้วก็ยังมีที่ไม่ได้ใช้งานตกอยู่ด้วยเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานสอบสวนทราบมาแบบนี้ว่าบ้านเกิดเหตุเนี่ยนะคะมีตัวผู้ตายคนนี้นี่แหละนางลีนคนเสียชีวิตและสามีของเธอค่ะชื่อนายยอนอายุ54ปี กลางดึกค่ะนายยอนมีการเดินทางไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านตอนกลางดึกว่าภรรยาถูกใครไม่รู้ทำร้ายจนตายอยู่ในห้องนอน
ครับ อันนี้สิ่งที่เขาแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะ
ค่ะตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านก็เลยมีการประสานตำรวจในท้องที่มาร่วมตรวจสอบค่ะแต่ตอนที่ไปด้วยความที่มันเป็นกลางดึกการตรวจสอบต่างๆนานารวมไปถึงการเดินทางของตำรวจมันก็ค่อนข้างยากลำบากจนกระทั่งต้องประสานให้มาตรวจสอบเหตุนะคะในช่วงเช้าเจ้าหน้าที่เนี่ยชันสูตรศพเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุไปนายยอนสามีนั่งอยู่บนแคร่หน้าบ้าน
ครับ นั่งเงียบๆเลยคุณนะ
ก็
นิ่งเฉยนะ
ใช่ไอ้ความนิ่งเฉยนี่แหละมันก็มีพิรุธไงคุณบุ๊คคือไม่ได้ดูสนใจการตรวจศพของภรรยาอะไรมากมายนักในขณะที่ลูกสาวของตัวคนตายนางสาวส่องอายุ24ปีลูกสาวเนี่ยไม่ใช่ลูกของตัวนายยอนสามีคนนี้นะเพราะว่านายยอนเนี่ยถือเป็นสามีใหม่ของคนตายตัวลูกสาวของคนตายนางลีเนี่ยลูกสาวอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งพอรู้ว่าเกิดเหตุกับแม่
ครับ ใช่ครับ โอ้โห
รีบมาดูค่ะ
มาดูร้องห่มร้องไห้เลยนะ
แล้วสิ่งที่ลูกพูดคืออีป้อฆ่าแม่
อีป้อก็คือพ่อ
ใช่ เช่นเดียวกับเพื่อนบ้านที่เชื่อว่าคนที่ฆ่านางลีนไม่ใช่ใครที่ไหน
น่าจะเป็นความหึงหวงเนาะเพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นหนุ่มเขามาแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้
นั่นก็คือตัวสามีนั่นแหละ ตัวคนตายเป็นคนมีน้ำใจเพื่อนบ้านรักไม่เคยมีปัญหากับใครค่ะ
มีลูกติดแล้วก็ แฟนเขาจะไปไหนก็ไม่ได้แฟนเขาเนี่ยเป็น น่าจะเป็นความหึงหวงเนาะเพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นหนุ่มเขามาแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้มีลูกติดแล้วก็แฟนเขาจะไปไหนก็ไม่ได้แฟนเขาเนี่ยเป็นคนธรรมะธรรโมจะไปวัดจะไปงานศพจะไป อะไรที่อยู่ในหมู่บ้านไปช่วยอะไรเขาเนี่ยเวลา ไปเนี่ยแฟนเขาจะบอกว่าทำไมมาดึกจังนู่นนี่นั่น ที่เขาพูดตลอดนะแล้วเขาก็หึงหวงเมียเขามากแล้วเขาไม่อยากให้ไปไหน
นี่แหละค่ะทีนี้เนี่ยคือเพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูลแบบนี้ว่าคือตัวนายยอนเนี่ยสามีมักจะมีเรื่องของการหึงหวงตัวนางลีเนี่ยเป็นประจำแล้วก็หวงหนักด้วยหึงหนักด้วย
ครับ ครับ
ตำรวจเชื่อแบบนี้ว่าตัวผู้ต้องสงสัยก็คือสามีรายนี้ฉวยโอกาสตอนที่ภรรยาตัวเองนอนหลับ
ครับ
แล้วยัดระเบิดปิงปองใส่ปาก
อันนี้เป็นข้อสงสัยนะเป็นข้อสงสัยนะส่วนชาวบ้านหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าผู้ตายนั้นเป็นคนพูดมากหรือขี้บ่นหรือเปล่าถึงถูกสามีถึงขั้นเอาระเบิดปิงปองยัดปากแล้วจุดชนวนทำร้ายจนตายนะฮะเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนตายเนี่ยนะ
ข้อสงสัยตำรวจ
เป็นคนดีมีน้ำใจไม่ค่อยพูดค่อยจาด้วยซ้ำคุณผู้ชมฮะชอบฟังธรรมะและปฏิบัติธรรม แล้วก็อีกอย่างนะคุณเป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านทุกคน ทีนี้แหละครับคุณผู้ชมสาเหตุหรือใครมาทำให้ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตด้วยการเอาระเบิดปิงปองยัดปากจนเสียชีวิตจนมันระเบิดแล้วก็ทำให้ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตเนี่ยตำรวจก็ต้องนำตัวของนายยอนซึ่งเป็นสามีของผู้ตายไปเค้นสอบ ตอนแรกเขาปฏิเสธทั้งคืนนะ
ค่ะ
เค้นสอบทั้งคืนปฏิเสธนะว่าไม่ได้เป็นคนทำแต่คุณผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ยวันนี้สารภาพแล้วนะฮะว่าเป็นผู้ลงมือโดยก่อนเกิดเหตุนายยอนเนี่ยดื่มสุราจนเมาแล้วกลับเข้าบ้านเมื่อมาเจอภรรยาจึงถูกต่อว่าทำให้ตัวเขาเกิดความโมโหแล้วก็ชกภรรยาจนสลบในห้องนอนจากนั้นครับใช้ระเบิดปิงปองที่พกติดตัวเป็นประจำคุณผู้ชมข่าวนี้มันโหดมาก
พกทำไมคะเนี่ย
ยัดใส่ปากภรรยาแล้วจุดสายชนวนด้วยไฟแช็ก ทำให้เกิดระเบิดคาปากแล้วทำให้ภรรยาเสียชีวิตในทันทีอันนี้เป็นข้อมูลจากทางด้านพลตำรวจตรียุทธนาแก่นจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยนะเพราะคดีนี้ถือว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญจริงนะครับซึ่งทางด้านผู้การจังหวัดเนี่ยก็บอกว่าเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวแล้วก็อยากจะขอเตือนให้ประชาชนทุกคนให้รู้จักคำว่าอะไรรู้ไหมอดทนผ่อนหนักผ่อนเบาอย่าให้ก่อเหตุสลดแบบนี้กันอีกนะครับและทีนี้ทางด้านพนักงานสอบสวนก็ถือว่าต้องออกหมายจับแล้วฮะจับนายยอนผู้ต้องหาใช้ระเบิดปิงปองยัดปากภรรยาและจุดชนวนนะครับก็ควบคุมตัวอยู่ที่สภ.หมอกจำแป่แล้วก็เนื่องจากเป็นคดีสะเทือนขวัญทางเจ้าหน้าที่ต้องรอสอบปากคำผู้ต้องหาแบบเข้มข้นอีกครั้งหนึ่งด้วยซึ่งต้องมีทนายร่วมสอบปากคำในคดีดังกล่าวนะฮะอันนี้คือล่าสุดเลยคุณจากที่เมื่อคืนทั้งเมื่อคืนเนี่ยยืนกรานปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนเอาระเบิดยัดปากเมีย
ปฏิเสธตลอด แล้วคือตำรวจก็สงสัยตั้งแต่ที่แรกแล้วแหละว่าเอ๊ะทำไมถึงมาบอกว่าไม่รู้เรื่องเลยตอนเกิดเหตุมันจะเป็นไปได้ยังไงอะนอนอยู่ข้างกัน
ครับ ใช่นะครับ